สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนค่ะนะคะไปดูกันว่าสถานการณ์ของชาวสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้างถ้าสถานการณ์ตรงคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะแต่ถ้าไม่ตรงฟังได้ไหมก็ฟังได้นะคะฟังเพื่อเป็นแนวทางค่ะก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะแม่หมอขอนำเสนอนิดนึงนะในเรื่องของน้ำหอมนะคะใครที่ชื่นชอบน้ำหอมกลิ่นแบบไทยๆแล้วหอมสดชื่นหอมติดทนนานหอมอ่อนๆหอมเย็นใจนะคะ แม่หมอมีสี่กลิ่นออกมานำเสนอใหม่นะคะการะเวกนะคะแล้วก็ดอกโมกค่ะ กลิ่นหอมของจำปีนะคะหอมสะอาดสดชื่นแล้วก็กลิ่นหอมหวานละมุนนะคะของทิวลิปที่สร้างความเย้ายวนใจเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับคุณนะคะหอมมากจริงๆค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกโมกนะดอกโมกก็หอมหอมแบบสะอาดสดชื่นไม่รู้จะบรรยายความหอมยังไงเพราะแม่หมอเนี่ยได้เน้นคุณภาพมากๆนะคะเกี่ยวกับความหอมของน้ำหอมของแม่หมอค่ะใครที่สนใจนะคะแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะกดลงไปดูได้นะคะนะรายละเอียดทั้งการดูดวงส่วนตัวหรือช่องทางการสั่งซื้อน้ำหอมค่ะใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ห้าสิบมิลลิลิตร เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่คุณจะได้รับพลังงานความหอมแบบพรีเมียมมากๆค่ะหอม หอมที่สุดในโลก <laughs> นะหอมที่สุดในโลกเลยนะชาวสิงห์ไปดูกันนะคะว่า พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ High Priestess ไพ่สี่เหรียญนะคะ เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็แปดถ้วยนะอันนี้ต้องบอกบอกเลยนะคะว่าไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้เนี่ยเป็นพลังงานความรักที่ดีมากๆสำหรับชาวสิงห์นะใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ณในตอนนี้เลยเนี่ยก็อาจจะ ก็สามารถฟังได้นะนี่อาจจะเป็นแนวโน้มสิ่งดีๆพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ถ้าพลังงานดีดีขนาดนี้ขึ้นมาขนาดนี้ฟังเถอะค่ะ ปรับแสงให้นิดนึงนะคะคืออย่างนี้ The World เนี่ยบ่งบอกถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ ความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวอย่างที่สุดใครที่คบหาอยู่กับคนต่างชาตินะคะต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม เอ่อถือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายได้เดินทาง ไปอยู่ต่างประเทศ นะ energy ของคุณมีเกณฑ์มีเกณฑ์เดินทางนะมีเกณฑ์ได้ไปตามทิศทางลม ตามทิศทางลมที่ดีที่คุณรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็มั่นคงสำหรับคุณนะคะและใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบ ถูกเก็บมานาน ปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยไม่ได้ อาจจะรอเคลียร์สถานการณ์อะไรบางอย่างในชีวิต เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถูกเปิดเผยออกมาแม่หมอมองว่าในสองสัปดาห์นี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความชัดเจนจากเขาคนนั้น หรือการเคลียร์อะไรบางอย่าง เช่นใบทะเบียนสมรสที่รอเอ่อใบใบหย่าอะไรแบบนี้ค่ะ หรือสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ สามารถที่จะชัดเจนที่ทำให้คุณเนี่ยขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเปิดเผยในสังคมได้ ใครที่ความสัมพันธ์แบบเก็บซ่อนนะ คือมันเหมือนกับว่าเนี่ยแม่หมอเห็นในเรื่องของความรัก การหวงแหนในความสัมพันธ์ การได้รับการเอาใจใส่แล้วก็ดูแลนะเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงินการทองคุณถูก support มากๆเลยนะคะ ถูก support หรือบางทีการเดินทางของคุณเนี่ย คนที่คุณรักที่อยู่ห่างไกลเนี่ยอาจจะนะโอนเงินมาให้คุณ จัดการเกี่ยวกับค่าตั๋วการเดินทาง ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขปล่อยกายปล่อยใจได้สบายใจไม่ต้องมี ในเรื่องอะไรที่คุณจะต้องกังวลอีกต่อไปนะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อจริงๆแล้วคุณมีเกณฑ์ได้ทิ้งถิ่นฐานอะไรเดิมๆในชีวิตหรือเรื่องเก่าๆในชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆในชีวิตที่คุณมีเป้าหมายใหม่ เป้าหมายของความรักที่สมบูรณ์แบบที่คุณโอกาสดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ energy ดีมาก อืม ไปดูกันนะคะว่าในสองสัปดาห์นี้นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะชาวสิงห์พลังงานความรักนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณนะ เหมือนได้เจอความรักที่ใช่อ่ะ แม่หมอรู้สึกเหมือนคุณคุณเลือกเลยนะเนี่ย คุณเลือกเขาแล้วล่ะนะ คุณเคลียร์ หรือบางทีเนี่ย คุณเคลียร์ energy ของคุณนะ คุณอะตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยเขาก็ได้เพราะไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปิดเผยแล้วล่ะ เพราะว่าคุณมั่นใจในตัวเขามากๆนะ สามดาบ The Death นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ถึงอันนี้จะจะเปิดออกมาแต่พลังงานคุณดีมาก นั่นหมายความว่า มันคือการสิ้นสุด อะไรบางอย่างนะ เพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสองสัปดาห์นี้นะคะ การตัดสินใจที่จะจบความเจ็บปวด ในอดีต เอ่อ แน่นอนค่ะ เพื่อนๆชาวสิงห์ ก่อนที่คุณจะได้มาเจอกับ energy เนี้ย แฮปปี้แบบสุขที่สุดในชีวิตเนี้ย ความโชคดีในชีวิตเนี้ย คุณเจอความเจ็บปวดในความสัมพันธ์มาค่อนข้างเยอะนะ คุณผ่านชีวิตรักที่ มีแต่ ความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยมาเยอะ สองสัปดาห์นี้มันมันเป็นสองสัปดาห์ที่คุณสามารถจะบอกกับตัวเองได้ว่าทุกความเจ็บปวดเนี่ยมันจบลงแล้ว คุณจะรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นจริงเนาะ แปดไม้เท้าเนี่ยคุณมีเป้าหมายนะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่คุณจะต้องไป ที่คุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ คุณได้เจอนะ คุณได้เจอพลังงานที่ใช่ สองสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกแบบนั้น คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้นะคะ กว่าจะถึงวันนี้เนี่ย มันเป็นวันที่คุณรอคอยมาเนี่ย อาจจะเกินครึ่งชีวิตของคุณแล้วด้วยซ้ำไป บางคนนะนะ จริง เหมือนได้มาเจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่แบบ เอ่อ เข้าใจชีวิตของคุณว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องการอะไรอะ คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องการความสมบูรณ์แบบ ในชีวิต ทั้งในเรื่องของการเงิน ความรัก การดูแลเอาใจใส่ ทุกสิ่งอย่าง มีการเปิดอกเปิดใจคุยกันอย่างชัดเจนและอย่างตรงไปตรงมา ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วเขาคนนั้นเนี่ย เขาคนนี้เนี่ย สามารถที่จะให้คุณได้นะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวพิจิกก็ได้นะ ที่กำลังจะมอบความรักครั้งใหม่ที่สดใส พร้อมที่จะเข้าใจจุดประสงค์หรือความต้องการในชีวิตของคุณเนี่ย คุณอาจจะบอกว่าความรักน่ะมันกินไม่ได้หรอก เพราะว่า คุณเคยให้ใจ คุณเคยให้ความรักไปอ่ะ แล้ว มันเจ็บปวดอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณขอเปิดอกคุยกับเขาตรงๆได้ไหมว่า คุณต้องการการดูแลการ support เพื่อที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ แล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆ เนี่ย คุณได้เจอคนที่ทุ่มเทแล้วก็เปย์คุณทุกอย่างเลย ให้คุณได้ไว้วางใจใน ใน ใน ในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา เขาพร้อมพิสูจน์เลยนะคนนี้ อ่ะ อาจจะเป็น เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไรเนาะ <laughs> ไพ่โดด อ่ะ โอเคนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคบอยู่เนี่ย อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนะ ดูเบอร์เนี่ย อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีกุมได้ อ่ะ ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณดีกว่านะ ชาวสิงห์ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไร ระหว่างคุณกับเขาคนนี้ ปลายทางนะคะ เนี่ยคุณได้เจอเนื้อคู่แล้ว Two of Cups ขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าใช่ คุณเจอคนที่ใช่แล้วคุณได้เจอเนื้อคู่แล้ว นี่แหละเนื้อคู่ นี่แหละคู่แท้ของคุณ ถ้าจิตสัมผัสของคุณหรือเซนส์ของคุณเนี่ย บอกกับคุณแบบนั้นนะคะ มันไม่ผิดหรอกค่ะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจงเชื่อในเซนส์สัมผัสของคุณได้เลย ว่าคุณได้เจอคนที่ใช่แล้ว นี่แหละคือคู่ของคุณนะคะ อ่า Four of Cups นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือสิ่งที่คุณพอใจ ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ความรู้สึกดีๆเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคุณในแบบที่คุณแบบรู้สึกรับรู้ถึงมันได้ ในจิตวิญญาณของคุณ ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่ผ่านมานะ ไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยจริงๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึก ไว้วางใจ รู้สึกปลอดภัยในชีวิต รู้สึกถึงความห่วงใย ที่ ที่ไม่เหมือนกับ ที่ผ่านมานะคะ The Lover โอ้โห The Lover ขึ้นมาย้ำอีกนะคะว่า คุณกับเขาคือเนื้อคู่ <laughs> ที่จักรวาลนะคะ ส่งมาให้เป็นรางวัลคุณ ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี และคู่อุปถัมภ์นะ แล้วหลังจากนี้คุณกับเขาจะไม่ต้องแยกออกจากกันอีก คือหมายความว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอรักที่เจ็บปวดรวดร้าว แล้วก็เกิดการแยกออกจากกันเสมอนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไปไม่ถึงฝั่ง หรือบางทีการโกหกหลอกลวงหักหลัง แต่หลังจากนี้คุณกับเนื้อคู่ของคุณคนนี้ จะไปด้วยกันจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ จะไม่มีการแยกจากกันอีก เวลาที่เขาไปไหนเขาจะพาคุณไปด้วย มันเหมือนมีคุณมีเขามีเขามีคุณ ไม่แยกออกจากกันอีกแล้วนะ ความรักครั้งนี้ คุณได้เจอแบบ นี่คือเนื้อคู่ที่จักรวาลส่งมาให้จริงๆนะคะ เกิดเอาเป็นว่าเกิดมาเพื่อกันและกัน แล้วเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่แบบสามารถที่จะ support คุณให้คุณได้อย่างที่คุณต้องการทุกอย่างเลยนะ Ace of Coin โอ้โห แม่หมอไม่ได้มานั่งเรียงไพ่ไว้นะคะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งนั้นนะ จริงๆนะคะ เอาเป็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ในตอนนี้ผิดหวังมาสักกี่ครั้ง คุณเองก็คือคุณพลาดอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ชีวิตของคุณคุณก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งได้ แม่หมอหมายถึงความรักที่เปรียบเสมือนรางวัลที่หนึ่งในชีวิตของคุณ นี่เลยค่ะ เลิศมากเลยใช่ไหม โอกาสดีที่สุดในชีวิตจักรวาลได้ประทานคนที่ดีที่สุด คนที่เป็นหนึ่งเดียวที่สุดที่คุณจะรู้สึกว่าโชคดี ไม่มีอะไรที่ดีไปมากกว่านี้แล้วอะ คุณแม่หมอบอกได้เลยว่าคุณจะไม่สามารถเจอคนที่ดีที่สุดกว่านี้ได้อีกแล้ว นอกจากคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนได้นะ แล้วก็ ชาวมังกรนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเมื่อได้อยู่ด้วยกันนะ บอกได้เลยว่า จะหลงไหลในกันและกันมาก เขาจะหลงไหลเสน่ห์ในความเป็นตัวคุณมากๆ คุณเองก็หลงไหลเขาเหมือนกันนะ มันเป็นเสน่ห์ที่ต่างคนต่างหลงไหลอะนะ มันเป็น เอ่อ passion ที่ลงตัวมากๆ แรงดึงดูดที่ใช่ เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดกัน แม่หมอบอกได้เลยว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ จะไม่มีวันแยกออกจากกัน นี่คือพลังงานของแม่เหล็กที่ดึงดูดกันจริงๆนะ โอ้ดีมากเลยค่ะ ชาวสิงห์นะ อ่ะ ให้ใต้สำรับไปหนึ่งด้วย Six of Wands นี่คือความสำเร็จที่สุดในชีวิตของคุณที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน นี่แหละคือชัยชนะที่สุด ต่อให้คุณต้องผ่านอะไรมาหรืออาจจะเคยเจอประสบการณ์ดีๆมาในชีวิตแต่มันยังไม่ดีเท่าเท่าครั้งนี้ที่สุดในครั้งนี้ เนาะคุณอาจจะได้เจอธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะ ใช้น้ำหอมของแม่หมอนะ ดึงดูดความรักนะการะเวกหอมมากนะ หอมจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายความหอมยังไงนะคะ โมกอยากจะฉีดให้เพื่อนๆได้สัมผัสจังเลย ความหอมเนี้ย หอมจริงนะ หอมติดทนนาน หอมแบบสะอาดสดชื่น หอมแบบชื่นใจ เหมือนคุณอยู่ในสวนดอกไม้นานาพันธุ์แล้วหอมมากแบบแตะโชยเข้าจมูกแล้วทำไมรู้สึกหอมแบบนี้ขนาดนั้นเลยนะ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจริงๆ แล้วคุณจะได้ความหอมในแบบที่แบบ แม่หมอบอกได้ว่าหอมแบบจักรวาลเนี้ยนะ จักรวาลนี้ต้องหลงไหลแน่นอนนะ อันนี้ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะ คุณต้องพิสูจน์เองนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะชาวสิงห์